ตามข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยมีรายงานความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชาเกิดการแลกเปลี่ยนการยิงอาวุธหนักเช่นขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และการใช้ เอฟ สิบหก พร้อมตะกั่วนำวิถี เค จี จี บี จากเกาหลีใต้ในภารกิจโจมตี เพื่อให้บทสมบูรณ์แบบที่สุดผมจะสร้างบท YouTube Script เป็นภาษาไทยประกอบด้วย บทนำ ภาพรวมสถานการณ์ ประเทศไทยกำลังเผชิญความเสี่ยงทางยุทธศาสตร์สูงสุดในรอบทศวรรษเมื่อเกิดความรุนแรงข้ามพรมแดนกับกัมพูชาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีการใช้ขีปนาวุธชนิดหนักส่งผลกระทบต่อชีวิตพลเรือนการแปรรูปอาวุธด้วยเทคโนโลยีนำวิถีและการเตรียมความพร้อมทางทหารในระดับสูง เหตุการณ์ชายแดน การแลกกระสุนหนัก ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงในหลายจุดติดต่อชายแดนไทยและกัมพูชาแลกเปลี่ยนการโจมตีด้วยอาวุธหนักเช่นขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และระบบอาร์ติเลอรี่ผู้เสียชีวิตและผู้ถูกผลักดันจากพื้นที่จำนวนมากด้านไทยตอบโต้ด้วยการส่งเจ็ต เอฟ สิบหก เข้าทำลายเป้าทางทหาร เทคโนโลยีใหม่ เค จี จี บี จากเกาหลีใต้ ในปี สองพันยี่สิบสอง ไทยได้จัดซื้อชุดนำวิถี เค จี จี บี จากเกาหลีใต้เพื่อแปลง เอ็ม เค แปดสิบสอง ให้กลายเป็นขีปนาวุธนำวิถีที่แม่นยำชุดนี้ถูกนำไปใช้จริงในปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อ อาร์ ที เอฟ ใช้ เอฟ สิบหก ติดตั้ง เค จี จี บี โจมตีเป้าทางทหารของกัมพูชา การรับมือของฝ่ายไทย แม้ข่าวโซเชียลเกี่ยวกับการยิงขีปนาวุธจากกัมพูชาจะมีแพร่หลายกองทัพภาคที่สองและหน่วยงานตรวจสอบข่าวปลอมได้ยืนยันว่ายังไม่มีข้อมูลใดที่ยืนยันการยิงขีปนาวุธเข้ามายังไทยจริงๆจึงเน้นย้ำให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากช่องทางทางการเท่านั้น ผลกระทบทางสังคมและความมั่นคง ความขัดแย้งดังกล่าวส่งผลกระทบต่อชีวิตพลเรือนอย่างร้ายแรงมีการอพยพหนีภัยเป็นจำนวนมากเสริมสร้างความตึงเครียดในภูมิภาคการโจมตีเป้าทางประวัติศาสตร์เช่นปราสาทพระวิหารยังถูกกล่าวถึงว่าได้รับความเสียหาย บทสรุปและข้อคิดเชิงยุทธศาสตร์ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีที่สะท้อนความเปราะบางทางยุทธศาสตร์ของไทยในภูมิภาค เมื่ออาวุธทันสมัยอย่าง เค จี จี บี ถูกนำมาใช้งานจริงในสงครามชายแดนบ่งบอกถึงยุคใหม่ของการใช้อาวุธนำวิถีแม้จะมีเทคโนโลยีรองรับการป้องกันแต่ความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนและกองทัพในการเฝ้าระวังข่าวสารที่เชื่อถือได้ถือเป็นหัวใจสำคัญในการรักษาความสงบสุขของประเทศ ความยาวโดยประมาณของข้างต้นอยู่ที่ราว หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้าร้อย ตัวอักษร ซึ่งสั้นกว่าที่คุณต้องการมาก เป้า หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตัวอักษร หากคุณต้องการผมสามารถขยายแต่ละหัวข้อให้ลึกขึ้นเพิ่มรายละเอียดเช่น พื้นที่จุดปะทะเฉพาะระเบียบการใช้พื้นที่อยู่อาศัย และอื่นๆ รายละเอียดเทคนิค เค จี จี บี ความแม่นยำ ประเภทหัวรบ บทบาทของประชาชนในการเฝ้าระวังข่าวปลอม นโยบายกลาโหมไทยในอนาคตแนวโน้มการจัดซื้ออาวุธ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนสังคมวิถีชีวิต และอื่นๆ